สวัสดีครับทุกคนหลังจากวันนี้นะครับ มี การแข่งกีฬาฟุตบอลแสงทอง SP เกมเด้อเราก็มากิน
หมูกระทะมากิน
หมูกระทะปะปุ อยู่ที่ร้าน
แต่ว่าหนูกินผักนะ
นักล่าหมูกระทะหนูกินผักเหรอ
ใช่หนูกินผักโดยเฉพาะเลย
หนูก็กินผัก
จริงเหรอ
ใช่หนูกินแต่ผักเพราะว่าหนูลดหุ่น
ไม่เป็นไร โอ้โห
อันนี้คือที่สั่งมาก็คือพี่พีสั่งคนเดียวเลยค่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พี่กินคนเดียวเหรอ
จริง
ไม่เห็นมีว่างเลยไม่ พี่ไม่เห็นมีร่องรอยในการกินเลย
พี่พีสั่งคนเดียวเลยเยอะๆเต็มโต๊ะเลยทุกคน
ใช่
งงมากคนอะไรแบบสวยๆแต่ว่าสั่งเยอะมาขนาดนี้
โอ้โห
น้องมาย
ใครโกหกเขาให้ท้องเสียน้องคนนี้ ท้องเสียคนเดียวค่ะ
พี่ดีท็อกไงก็เลยแบบ
โอ
ท้อง้
ย
ก็เลยแบบจะค่ะ
รอบนี้น้องไมค์คนสวยก็มาด้วยนะครับ
อ๋อพี่ปุ่นน้องมายคนใหม่
มากค่ะ
หน้าใหม่
น้องมาคนใหม่ หน้าใหม่
หน้าใหม่แต่ยังน่ารักเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
พี่น้องไม่กินเขาน้ำกันนะครับกินหมูกระทะครับวันนี้ขอบคุณ แม่อุ๋ยด้วยนะคะแม่อุ๋ยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อันนี้สง
อั
อันนี้สงแม่อันนี้สงอันนี้สงอันนี้สงพี่พี อันนี้
นนี้ส่งพีพีนะครับ
แล้วก็พี่วินเนอ
โอ้
ร์ คู่พีเอ็นเนาะ
โห ขอป้อนหน่อยป้อนหน่อย
คู่พี่พีเอ็นเนาะ
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อย
เสิร์ฟความหวานแล้วหนึ่ง
หวานแล้วค่ะเบาๆเลยค่ะ
เบคอนเบคอน
มีเรื่องน้ำจิ้มด้วย
เรือน้ำจิ้มด้วย
จ้า
แซ่บได้พี่น้องมาด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้วินเนอร์นะครับมีโอกาสนะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับก็เลย มีโอกาสมาดูนะครับก็คืองานลิเกนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบปิดวิกเนาะ ปิดวิกนะคือในช่วงเข้าพรรษานะครับผมทางลิเกก็ เป็นหน้าฝนนะครับก็เหมือนหมอลำเลยเขาก็จะเหมือนหมอลำก็จะเป็นกลุ่มปิดเนาะส่วนลิเกก็จะเป็นปิดวิกทุกคน เดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ ลิเกปิดวิกใช่ไหมที่ว่า
ใช่
ก็คือจะเป็นในช่วงของ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษานะครับทางหัวหน้าคณะก็จะจัด แบบนี้
ใช่
เหมือนหมอลำก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดใช่ไหม
เหมือนใช่เหมือนกันใช่คล้ายๆกัน
อ๋อ
คุณปิดเขาจะได้เงิน อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเล่นลิเกขายพวงมาลัยจะขายพวงละ20
อันนี้ก็ได้แต่เฉพาะอันนี้
อ๋อขายพวงละ20
แล้วแต่จะขาย แต่หัวหน้าคนละครึ่งโอ้ยไม่ต้องมาถาม
<laughs> แม่เขาเขินกล้องทุกคน
อาจจะต้องพบกับศิลปินฝ่ายชายคนต่อไปเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีเจเล็กด้วยนะครับสวัสดีเจเล็ก
ให้ดี ทักทีกลับใจได้ แล้ว หลงทางยังกลับบ้านได้ แต่หลงรักนักกาเอง กลับไม่ได้ น้องเอ๋ยอย่าลงดังนี้ กรรมของเราที่ลงทางว่า เวรยกรรมหลอกล้ำเขานี้
กำลังใจให้กับศิลปิน
ยังไม่ชินเหรอจ๊ะ
กลับเมื่อไหร่เนี่ย
วันนี้เราแสดงอีกหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้เราหยุด
กลับเมื่อไหร่
แสดงอีกวันอาทิตย์